สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่ต้นเพิ่งจะสวดมนต์เสร็จนะคะ วันนี้ สิ่งที่วันนี้ต้นอยากจะพูดคุยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าเราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไรนะคะ อย่าง อย่างตัวของต้นเองเนี่ย ตั้งแต่ปีขึ้นปีหกสี่มาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ตัวของเราเนี่ย จิตใจของเราเนี่ย มีความที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็สามารถอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยได้นะคะ อย่าง ที่ไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือเป้าหมายของต้น เพราะว่าอันดับแรกเลยในเรื่องของงาน เรารู้เลยว่าปีหกสี่นี้งานเข้ามากมายหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องพยายามที่จะรักษาใจตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่นะคะ อย่างมีความสุข หรืออาจจะไม่ถึงกับสุขมาก แต่ก็สามารถที่จะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ทำกิจการงานและดำรงชีวิตอยู่ต่อไปอย่างที่แบบว่าไม่กระทบกระเทือนจิตใจหรืออะไรมาก ทำให้เรามีพลังในการที่จะก้าวไปข้างหน้าให้มันผ่านไปให้ได้นะคะ ในปีหกสี่นี้ เช่นกันในเรื่องของ สุขภาพก็เหมือนกันนะคะ ก็ตั้งใจที่จะต้องเอาชนะ ตัวเองนะคะ ก็จะเหมือนกับการที่เราเริ่มออกเดินทางนะคะ แต่มันเป็นการเดินทางภายในจิตใจของเรานะคะ เราต้องการที่จะเดินทางไปที่ไหน เราก็จะต้องมีเป้าหมายอย่างที่ต้นบอกไป เป้าหมายก็คือเรื่องของการที่เราอ่ะ จะมีสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งอย่างเงี้ย ปุ๊บเราก็ต้องกลับมามีการเตรียมความพร้อมนะคะ ของการที่เราจะเดินต่อไป ต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง เราก็ต้องรู้นะคะว่า เราเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหม ในเรื่อง ในเรื่องการพัฒนาจิตใจเราก็ต้องรู้ว่าเราเป็นคนยังไง โดยการที่ต้องมาเรียนรู้ตัวเอง มาศึกษาตัวเองก่อน หรือในเรื่องของสุขภาพเราก็ต้องมารู้ว่าเรามีสุขภาพอย่างไร เรามีพฤติกรรมนะคะ ในการที่จะ ดูแลสุขภาพของเราในอย่างไร อันเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร เราต้องมาเรียนรู้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เรียนรู้หนทางนะคะ ที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย เมื่อเราจะเดินทางไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้เส้นทางนั้นนะคะ ว่าจะไปอย่างไร มีพาหนะอะไรไปได้บ้าง แล้วมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม เมื่อเราเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว เราก็เดินตามเส้นทางนั้นนะคะ เหมือนกันชีวิตเราก็เหมือนกันนะคะ การเดินทางภายในจิตใจของเราเนี่ย ที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันก็ต้องใช้ มันก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ อันนี้เราก็คือขอฝากนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่เราจะเดินก้าวต่อไปก็คือข้อหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง แล้วก็เรียนรู้หนทางที่จะไปนะคะ เพื่อจะให้เราสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะ สู้ๆในช่วงปี หกสี่ กับโควิด สิบเก้า นี้ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในช่วงต่อๆไปว่าหลังจากที่เราเตรียมพร้อมเนี่ย แล้วเราจะต้องทำยังไง มันมีการเตรียมพร้อมภายในจิตใจอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ